น้ำพริกดักแด้ครับผม ทำง่ายๆ กินง่ายๆ ครับผม อาหารบ้านๆ ครับผม นำดักแด้มาคั่วกับน้ำเปล่าครับผม หรือว่าเอามาต้มกับน้ำครับผม ตามความต้องการเลยครับผม ตักดักแด้ออกครับผม พริกหอมกระเทียมครับผม เอาไปย่างไฟครับผม และเอามาแกะครับผม เพื่อเราจะเอาไปโขลกหรือว่าเอาไปตำครับผม กับดักแด้ครับผม แกะพริกหอมกระเทียมเสร็จเรียบร้อยครับผม เตรียมครกครับผม ใส่เกลือเล็กน้อยครับผม ตามด้วยพริกหอมกระเทียมครับผม ที่เราแกะไว้นะครับผม นำมาโขลกหรือมาตำครับผม หื้อละเอียดหรือว่าพอหยาบครับผม ตำหรือโขลกรวมกันครับผม ตามด้วยดักแด้ครับผม ดักแด้ที่เราเอาไปต้มน้ำครับผม หรือว่าเอาไปคั่วกับน้ำเปล่าครับผม เอามาโขลกรวมกันครับผม โขลกหื้อละเอียดครับผม หรือพอหยาบครับผม มาเตรียมตักใส่ถ้วยครับผม แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วครับผม เติมน้ำเล็กน้อยครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม ถ้ารู้สึกเหนียว ก็เติมน้ำเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้ครับผม ตามความชอบเลยครับผม คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับผม ตามด้วยชูรสครับผม เล็กน้อยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับผม คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับผม เสร็จเรียบร้อย ตามด้วยต้นหอมผักชีครับผม เป็นอันเสร็จครับผม มาจัดเตรียมครับผม ทานกับผักลวกหรือผักต้มครับผม หรือผักนึ่งก็ได้ครับผม จัดตกแต่งให้สวยงามครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม จะมีความมันและหอมของดักแด้ครับผม